หลังจากผมมีข่าวร้ายมา เอ้ย เรื่องร้ายๆนะครับ ก็หลังจากที่ผมมีเรื่องร้ายๆมามากนะครับ คือทิติอุสนะครับ 2คู่ผมลอกคราบไม่ผ่านนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ ก็เพราะว่ามันร้อนไงล่ะครับ ก็เตือนภัยนะครับสำหรับใครที่เลี้ยงใน อุณหภูมิประมาณ 30 บวกองศานะครับ แล้วหนอนมันยังกินอาหารยังรอดนะครับ ก็ผมบอกเลยนะครับว่าเอาเข้าบ้านหน่อยครับ หรือไม่ก็หาที่เลี้ยงเย็นๆกว่านั้นนะครับ มันลอกคราบไม่ผ่านได้ครับ ที่ผมเจอนะครับ ผมคิดว่าไม่น่าเป็นเพราะว่ากรรมพันธุ์นะ กรรมพันธุ์ก็มีส่วนนะจริงๆนะที่มันทำให้ลอกคราบไม่ผ่านนะ แต่ว่าส่วนใหญ่น่าจะอยู่ที่ปัจจัยภายนอกมากกว่านะ ก็อากาศมันร้อนนะครับ ก็เลยลอกคราบไม่ผ่านนะครับ ทั้งคู่ผู้เมียเลยผมเสียดายมากครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ผมได้ตัวเมียลอกคราบผ่านไปแล้ว อันนี้ผมเลี้ยงในบ้านนะ 28 องศานะครับ ก็ยังรอดนะครับ ประมาณ 27-28 แล้วครับ แต่ไม่ควรเกิน 30 เลยสำหรับเจ้าพวก กวาง ทีทีอุสนะครับ ก็ไปแล้วครับ คลิปสั้นๆวันนี้ครับ คงหวังว่าเป็นประโยชน์ให้ใครหลายๆคนนะครับ ตัวนี้ก็สมบูรณ์แบบเลยก็ สักประมาณ 4 เดือนน่าจะได้เจอเต็มวัยของเจ้านี่นะครับ ถ้าผมไม่ขี้เกียจทำคลิปครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ